สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าอาทุกๆท่านเลยอยู่กับผมบาสเดินป่าพาหลอนวันนี้ผมกับพี่เบิร์ต ก็มากันสองคนเบิร์ต
สวัสดีครับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับ
ก็ผม พี่เบิร์ตได้อะไรนะ
เมื่อวานเจอน้องเมาคีนะ
อ๋อ
ที่เราเนี่ยเคยเอามาเลี้ยงนะแต่วันนี้เนี่ยน้องมากับพ่อด้วย
ใช่ ใช่ปะ
นะครับใช่
ก็เมื่อคืนเมื่อคืนใช่ไหม
ใช่
เมื่อคืนผมไม่ได้ไปกับพวกพี่เบิร์ดนะผมเลยจึงไม่รู้ก็น้องชื่อเมาคีใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ทีนี้ก็มาบ้านบน ก็เหมือนมีคนโทรมาคิดว่าเป็นโจร มาขึ้นบ้านหรือเปล่าพี่เบิร์ดเลยจึงขึ้นไปก็เห็นน้องเมาคีนะมา ก็คืนนั้นเป็นฝนตกหนักมากพี่ๆเพื่อน
วันนี้ก็ตกหนักนะ
ใช่วันนี้ก็ฝนตกหนักก็ คืนนี้เราจะขึ้นไปหาน้องเมาคีพี่เบิร์ดคิดว่าผมพี่เบิร์ดจะพาน้องเมาคีมาบ้านข้างล่างที่ติดกับลำธารกับพ่อน้องก็โอเคครับพี่ๆเพื่อนทุกคนเลยผมขอพี่ๆเพื่อนคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปโอเคเดี๋ยวเราไปดูบ้านข้างล่างกันเลยดีกว่าที่ติดลำ ลำธารนะไปไปเบิร์ด ไปครับพี่ๆเพื่อน
โอเคเดี๋ยวผมจะพา
ก็
พี พี เอฟ ซี เนี่ยไปดู ข้างล่างนี้นะซึ่งฝนตกหนักเนี่ย หลายวันแล้วทำให้ผมเนี่ยเดินป่าไม่ได้เลยนะเพราะว่ามัน
ใช่ครับ
มันปัจจัยหลายๆอย่างนะถ้าฝนตกนะครับ
ใช่ครับ
รอให้ฝนเนี่ย หมดทริปนี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปถ่ายธรรมชาตินะครับวันเอ่อสำหรับ ในวันนี้ก็
น้ำมาแรงมาก
ดูดิ น้ำแรงนะดู
ใช่
เต็มบ่อ
น้ำคุ ใช่
โคตรแรงเลยเมื่อกี้ นี่นะบ้านที่จะพาปะ เมาคีครับ มาอยู่นะซึ่งเราก็ได้เก็บกวาดบางส่วนนะเก็บกวาดแล้วแหละนะแต่จะมีพวกผ้าห่มอย่างเดียว นะครับ
ใช่
นี่นะครับ
ก็จะมีมดมา ก็จะมีเข้าของนะ
นี่นะ
ก็ฝั่งนู้นก็จะมีแค่นะครับ
เดี๋ยวจะให้น้องมา อยู่ข้างล่างนะแล้วก็เดี๋ยวไปรับน้องลงมาอยู่ข้างล่าง
ใช่ ใช่
เนื้อบานนะ
ใช่ครับ
โอเค ก็ประมาณนี้ครับพี่ เอฟ ซี บ้านหลังนี้ เดี๋ยวจะให้น้อง
我的小西小王虎เด้อ
เดี๋ยวจะให้น้องเนี่ย มา อยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่า ตรงนี้เนี่ยมันติดธรรมชาติแล้วก็สะดวกสบายกว่า นะครับ โอเคพี่ เอฟ ซี เดี๋ยวเราขึ้นไป
เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบน
เยี่ยมน้องเดี๋ยวว่าไปรับน้องมาอยู่ข้างล่างเลยดีกว่า
ไป
โอ้แต่น้ำแรงจริงบาส
ใช่
โอ้ถ้าปักป่านี้น่าจะกินน่าดูพี่ เอฟ ซี โอเค บ้านยายนะผมขออนุญาต เดินขึ้นไปหาน้องก่อนเราจะขับอะไรขึ้นไปดี
ไม่รู้ดิ
ขึ้นไปก็ได้ ไป นี่นะเดี๋ยวต้องฟันกอไผ่ตรงนี้ครับ
ใช่มันล้มทับใส่ไฟนะ
มันล้มลง มันล้มลงนะพี่เอฟซีต้องฟัน
ไปเจอรังมิมไว้เดี๋ยวรังนึง
ตรงเนี้ย
อีกกอหนึ่ง ไป
โอเคครับพี่เอฟซีเดี๋ยวขึ้นไปรับน้องเมาคีก่อน
ไป
โหกอไผ่ล้มเต็มเลยเว้ย ก็ตอนนี้เราก็ได้ขับรถขึ้นไปแล้วนะพี่พี่เพื่อนฝั่งนี้ก็จะเป็น ผักกาดนะหรือหัวไชเท้า ก็ตอนนี้เราก็ขึ้นไปกันเลยดีกว่า ก็โอเคครับผมพี่เบิร์ตขออนุญาต ขึ้นไปก่อนนะ
ใช่
ประตูบ้านเราเพื่อน ขึ้นไปไม่รู้น้องจะอยู่ หรือเปล่าหรือว่ากลับขึ้นป่าไปแล้ว ไม่แน่ใจ ผมก็ขึ้นมาแล้วนะ พี่เมาก็อยู่บ้านนะเขาอยู่ข้างในใช่ไหมพี่เมา
ใช่
เขายังอยู่นะน้องทาซานครับ นี่นะ ว้า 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 เดินมีเสื้อมาคนดีต้องสี ว่า ลี่ลี่จะโจ้เชีย
นี่ก็คือรังผึ้งนะพี่พี่เพื่อน
ลีโอลีโอพงละ ลีเชีย
ใครจะเข้า
เมื่ออายุโตมึงเนี่ย 该讲你的，ลีเชีย เบอร์เนกูยะ ลีเชีย ว่า เขาได้กินอะไรอย่างพี่เมา
ยังนะยังไม่ได้กินอะไรเลย
วันนี้นะ
เซเวมี่
อ่า
เซเวมี่
อืมแกที่หิวข้าวนะ
เซเวมี่
ไปไปไปเดี๋ยวพาไปกินน้ำเข้าข้างล่างรี
เย้ โอ้ทำอยู่เด้อครับ
ไปพี่พาลงไปข้างล่างลีโอข้างล่าง
เหนือห้อง ซะ
ลี เมื่อคืนแกนอนไหมพี่ตรงนี้
นอนนอน
ฮะ
เมื่อคืนนอนตรงนี้แหละ
นอนกันสองคนนะนะ
ใช่
ผมกับผมเนี่ยนะ
ใช่
เมื่อคืนเขาก็นอนกันตรงนี้นะพี่พี เอฟ ซี ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะ นอนตรงนี้ใช่ไหมพี่
เหมือนแกไม่เคยเจอไม่เคยพบ นุ่มอะนะ
ใช่
โซฟา
โซฟานุ่มมาก
เหมือนแกไม่เคยเล่นนะ เอ้าทำอะไรกัน ไป เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปกินข้าวเดี๋ยวเอามี
ไปเลย
เอามีเดี๋ยว
เอามี
เดี๋ยวมึงจ้อ
เอามี
เดี๋ยวเอามีเดี๋ยวนะ เย้ ปั๊มช่วยกันพาลงไปไหม เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เราพาเก็บตรงนี้ได้นะ ไป ดิ ดิมึงจ้อ ดิมาสักเหมือนลุงแกกลัวๆนะ แต่ไม่ เยี่ยมเมย์กับพ่อโอซื้อแยะ ดิ
ไปฟังกันเอาอยู่ละ
พี่เมานี่รองเท้าใครเนี่ย
ไหน
เนี่ย
อะไรวะ
รองเท้าล้านพี่ล่ะ
ไหน
เนี่ย
ใช่
ยืมให้ยืมให้น้องมันนะ น่าจะใส่พอดีแล้วมั้ง
อันนี้ครับพี่เนี่ยใส่ไปก่อนเนี่ย
โยโยเอาเนี่ยโย
เนี่ยลอง
โย
โมโม่กับเพิ่มตุนตีไปไหน นี่อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใส่ใส่เออเออเออเมื่อกี้ถูกแล้วเมียแน่กว่า
ดิซู
เมียเมียไม่ใช่
ลุงลุงลุงใส่เลยรองเท้าอ่ะของพี่เมาเอง
ว่า เออได้นะ เหมือนน้องแกไม่เคยใส่นะ
ไม่ใช่ลุง
เมียเมีย
ไม่ไอไม่ไอไม่ไอ ไม่ไอ
เออ
ไม่ใช่ลุง ไม่ใช่ครับ
ไป
มาหนึ่งเบิร์ด อันนี้
ย่อด้วยนะ ย่อหนึ่งของย่อ เออย่อ เออ รี
ไปครับลุง
อยู่ที่นี่ที่ไหน
ทุยทุยหมา เฮ้ยเหมือนแกใส่ระวังเลื่อนเฮ้ยเฮ้ย เหมือนแก เอาเอาเอา
โอ้ได้จะเอาพูมา
เอา ไม่ไอ้ไม่ไอ้ เล่นใหญ่เลยทีนี้รี
ลีนะลีลีลี
ที่ที่
โมโมก็พอลองทีพ่องลานะลองเทยลองทีก็เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ยระวังระวัง แกไม่เคยลงบันไดกันนะ นี่แค่แค่มึงจ้ะ
ลุงลุงลุง เดินเรื่อยๆมึงจอ
แค่แค่แค่มึงจ้ะ
มึงจอ
ดิมา
มึงจอ เยอะมึงเยอะ
ดีเว้ย
เยอะ เบิร์ด
ดิ
เนี่ยเดี๋ยวอายุนะเนี่ยมาอ้องเนี่ยเน่เน่เน่เนี่ยย้ายอ่ะ
เออถ้าอองมาอย่ามาดูอ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวท่าอ่ะ เนอะ
เนาะ
เนอะ เดี๋ยวท่าแน่ โย
เออ ลุงเดินลงไปเลยครับ
อ๋อสิไอ้เฮ้ยกินไม่ได้
อะไรน้องกินอะไร
กินในนี้เฉยเลย
อ๋อ
มันเกลียนอ่ะ เอาสิไอ้เอาสิไอ้
เสียนะ
เออไปเดี๋ยวครับพี่พี่
อ๋อเสียอ่ะ
เดี๋ยวผมขอพาน้องลงไป
เสียเสีย
งานกับพ่อน้องก่อนนะครับ เดี๋ยวกูเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเชื่อไว้ไม่หรอท่าอ่ะ ยาเชีย บอกไงแต่เชียพวกอ้อมแต่ละ
นี่มึงจ่อ
ยาเชีย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีฟองอะไรอยู่
ไปครับลุง
เดี๋ยวแนมาดูกล้องนี่
ใช่ไหมเนี่ย
ว่าสามีพงกับแกน่ะอยู่
จะ
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
อะไรวะ
ลุงแกเอาอะไรโยนให้กูไม่รู้ แกแกล้งเฉยเลย มึงจะจะเล่นนะพี่เบสิ
อ๋อ พาลุงแกไปหาจับอึ่งบ่
ต้องหรอกเดี๋ยวงูกัด เนี่ย เหมือนแกแกล้งผมนะเมื่อกี้
ทางนี้ลุง เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ เอ้าเอ้า
ลุงไปไหนแล้ว
เฮ้ยเพื่อเพื่อเพื่อ น้องแกก็ซนชิบหาย บัสพี่ดิ
ฮะ
เฮ้ยลุงลุงไปนู้นแล้วนู้น
เอ้าดูแกไม่เคยนั่ง ไปนั่งมั่วตัวไปกูพาเดินไปแต่มึงขับรถไป
เอองั้นถือกล้องไปให้ด้วย
ไม่ต้องถือมึงก็ขับตามตึกมา เฮ้ยลุงผมคนเล่นเขา
เดี๋ยวผมก็จะต้องขับรถ พี่เมาจะขึ้นไปนอนแล้วใช่ไหม
ใช่
โอเค อะไรวะ
แค่ท้องเน็ตไลน์นะท้องร้องไห้นะอยู่ร้องไห้อยู่ ไปไปเอาน้องไปด้วยน้องแกเดิน ท้องท้องร้องไห้น่ะ
เฮ้ย ขึ้นดีๆนะ
เอ้า โอ้โหมึงพาน้องแกขึ้นแบบนี้ไม่ได้ดู เนี่ยดูน้อง
เฮ้ยลุง ไอ้เบิร์ด
แกทำอะไร
แกกินต้นกล้วย
อืม พี เอฟ ซี ดู
เรียวเรียวเพิ่มเรียวขึ้นนะเพิ่มเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อเหมือนแกใช้ชีวิตในป่าแกกินต้นกล้วย
อ๋อ
เหมือนแกหิวข้าว
ด้วยแหละอ๋อไม่ต้องเกณฑ์อ๋องยี่ว่าเต้คนเดียวอ๋องมีแจนเตอรู้
เฮ้ย เฮ้ย
เอาเฮีย
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยไม่กินไม่กินไม่กิน
ลีแดนเนเพอร์นะ ลีแดนเนเพอร์แจนจะรู้ดิแจนแจนไม่เพ่ เฮ้ย แจนจะรู้บอกว่า ลีโบซ่า
เฮ้ยลุง
โบซ่า
เมียก็
เกิดได้เชื่อมดูเฮ้ยลุงฟักเขา มาลีที่ ลีแจนจะรู้แจนจะรู้เพ่เพ่ หัวจะปวด
ขึ้นมา เฮ้ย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  วิ่ง วิ่ง ขึ้น ขึ้นรีบตามรีบตามไปนู่นแล้ว รีบตามไปเร็ว เธอไปหน่อยตูดกูเบี้ย ไปไหนแล้ววะตรงดิ เฮ้ย
เฮ้ย ล้ม
ฮะ
ใส่รองเท้าไม่เป็นวิ่งล้ม
อ๋อ
นะ
เมียของไผ่ ย้ายอ่ะ โอ้ย
งั้นเต้นฉันดูแน่
เช้าก็เพื่ออ๋อ อะไรวะ
แกล้ม
ฮะ
ไม่ได้ว่า
<coughs> ไอ้เบิร์ดกบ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 
โยโยโย่ฟองฟอง
เฮ้ย
จับอย่างไว
อ๋อง
อ๋อ
อัน เฮ้ย
อ๋อพี่ไอไออีที่พลาดเลย
จะ
ไอน่ะไอ
เฮ้ย
ไอ
เฮ้ยเนี่ย
รีเพียงนะเพอนะ เฮ้ย น้องแกแกล้งใส่กูอ่ะ
เอาเฮ้ยมารีบตาม
กระโดดเร็ว พ้องดีนะหยิบนั่งดีๆ
ลิ้นเราใช่กูนะ
แบกไปอยู่ ไอ้ลุงลุงลุง
ลี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุง
เฮ้ย แกเตะเฉยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
รีบลองพวกเราเนี่ย ว่า ไม่มีน้ำ
เฮ้ยลุงลุง
ลุง
เบิด
เมทางน้อยเออพวกทางนั้นนะที่เยอะเราอ่ะที่พวกหัว ไม่ใช่ละนะอยู่ใส่เออละ เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดูไอ้เด้อดูไอ้เด้อ
เกตไซไอ้เยอะเพียงเยอะเกินวะควะเพียงนะ เร็ว เอ้ยเอ้ยน้องดูล้นให้กูอะเบิร์ด
ว่า
เฮ้ยเบิร์ดอะควะ เฮ้ยพอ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 
คือน้อง อือหือพี่ๆเพื่อนทุกคนเลย ก็คืออย่าดราม่ากันนะ คือน้องแบบไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลย น้องคือแบบเล่นกับพวกผมมาตลอดตลอดทาง เฮ้ยเฮ้ย
แต่ไม่ก็เจอ นี่
รีเบอร์เท่นะ
เดี๋ยวจะมีเจอเอ้ยเนี่ยต้องคือ เฮ้ย ดีดีการเท่นะ
ตะลุ
นั่นน้ำ นี่ เห็นไหมเนี่ย
ตะลุเนี่ย
ตะลุเนี่ย เดี๋ยวโอ้ทำยังสามีกันเลยอ่ะ นี่นะไกด์ทางนอนนะ น้องเธอรู้ไหม น้องจะเดี๋ยวเราไม่ใช่ ไม่ใช่เจอน้ำ
เฮ้ย อย่าใช้ได้ว่า
ไกด์ไกด์
ตะลุเนยนะอังกฤษท้องเป็ดนี่ยัง
ไกด์เนี่ย นี่ไกด์ไหนเนี่ยพู ไกด์ที่ถึงนวะ ดูน้องทำอะไรนี้ ดูน้องแกนี่นะ ระวังทีเกมน้องหรือเปล่า ว่าในอยู่ในเมื่อน่ะเป็นคนเมื่อหลังใช่ เดี๋ยวนี้ ลุงแกลงแค่ คุณต้องใช้แกซ่องผมไม่เห็นเลย ปล่อยให้เขาเล่นไปก่อนนะพี่เรียกทีดูเลย ดูลงน้ำอีกแล้ว
เนี่ยแกอังนี่ทุยอังรถเทีย
ดูคุยจ้องเบื่อจ้อ เนี่ยหาจับปลาเลย ตาดีมากอ่ะ ดูลูกมือมองไม่เห็น ดู มากเลยนะ
อืม
เย้เย้เย้เอามาช่วย
อาบเลย เสียงกันเล่นเลยนะ มาไปตักข้าวให้เขาดีไป มาเราถือข้าวให้ ตัวเนี่ยมาดีดูพ่องครูดีดามีเหรอ
นี่ เลือกของกู
นั่นดินี่มาดูทั้งนี้ นี่ป่ะ
เฮ้ย
แกลงน้ำเลยช่วยเด้อ
กล้องกูเบลอร์ว่ะแป๊บนึงนะ
ไอ้จุยมาชุบแก้มดีดามีแล้วแม่นอนเบอ ตอนนี้น้องบาสก็จะขึ้นไปตักข้าวให้แกนะใช่ไหมบาส
ใช่ เอาพ่อน้องไปนู่นละ น้องก็น้องก็อยู่นี่นะ โอ้โห ดูพ่อน้องแกไปเล่น โอ้โหถอดเสื้อผมทิ้งหมดเลย ดู เหมือนแกเหมือนไม่เคยไม่ได้เจอน้ำนานอ่ะ เดี๋ยวก็จมน้ำขึ้นมาอีก ดูน้องก็ถอดเสื้อไปละ เอ้าทำอะไรหรอวะ ขึ้นมา ขึ้นมา ไม่เอาขึ้นมา แกทอง ย่อแกไม่รู้แกทองย่อแกเพิ่มทองย่อ ขึ้นมา
แถวอ้อมกู
เนี่ยเพื่อวะโอ้โหใช้ขึ้นแบบนี้เห็น แก ย่อแกน้องแกขึ้นมาแล้วนะ แกท้องสียา เมื่อเทยปลายี่เนี่ย ย่อแกเพิ่มทองย่อคว้าย่อเพิ่มทองย่อ เฮ้ย ดูเหมือนน้องแกไม่เคยเจอนะ เพียงเดินมีเซอร์ยี่เนี่ย เพียงเดิน เพียงเดินมีเซอร์ปอๆเนี่ยเออ กูนะเพื่อนนะโมโมมากูนะ น้องกำลังเล่น เล่น ไก่เธออยู่นะ เพื่อบ่โจ แกขึ้นมา ไก่ไก่ ดูพ่อแกปีนนะ มีผ้าห่มนะ คือโซนมากเลยนะครับพี่พี เอฟ ซี น้องบาสกำลังไปตักข้าวให้อยู่ คือโซนมากนะครับ ดูครับมั่วซั่วไปหมด อืมเดี๋ยวเดินแป้งอีก เฮ้ย ลุงของผม เฮ้ยของน้องบาส นายบาส นี่กับข้าว โย่เอามี เดี๋ยวเดี๋ยวเอาทางนะโย่กี่ช่วย ผมเจอเดี๋ยวเอามีดู นี่ เดี๋ยวเอาทางนะ อืม อ๋ออ๋อ คือตอนนี้แกกินข้าวกันแล้วนะ อ๋อ เฮ้ย เนี่ยคุยช่องหลังให้เพอ อ๋อเหรอ ดูดีเรื่องเดิมบอกให้ดีชินะอองลูก เมื่อคุยช่องหลังให้เพอ ดีชินะอองฟังละ ดีกว่า เขาไปก่อนเถอะ
โอเคครับพี่ๆเพื่อนคือตอนนี้ผมก็ไปกี้หน้าพื้นที่ผมได้เต็มไป
เขากินได้ไงเดี๋ยวผมขออนุญาตปล่อยให้แกกินข้าวไปก่อนนะบานนะ
ผม ใช่ครับ ก็โอเคครับพี่ๆเพื่อนคือตอนนี้พวกผมได้ไปเอา พ่อน้องเมาคีแล้วก็น้องเมาคีได้มาอยู่ข้างล่างแล้วก็คือที่ได้ให้พี่ๆเพื่อนได้ดูกันเลยที่บ้านหลังนั้นก็ติดลำห้วย คือสวยมากก็เหมือนรีสอร์ทเลยนะก็จะมีพวกผมได้เตรียมมาให้แล้วก็จะมี ผ้าห่มที่นอนหมอนแล้วก็ตุ๊กตาช้างเหมือนตุ๊กตาช้างตัวนั้นน้องเมาคีจะชอบมากเลยนะ คือผมเห็นน้องเมาคีคือก่อนนอนทุกคืนเลย ก็ ไปถึงมายังข้างล่างแล้วน้อง น้องมาคีและพ่อน้องก็คือเล่นน้ำกันเล่นน้ำกันเสร็จแล้วก็ก็คือเหมือนขึ้นมานอนก็ ผมได้เอา เสื้อผ้าไปเปลี่ยนให้เพิ่งเมื่อวานหรือผมจำไม่ได้แล้วนะผมเอาไปให้เขาตอนไหนก็โอเคครับพี่ๆเพื่อนคืนนี้ผมพี่เบิร์ดก็ตอนนี้พี่เบิร์ดได้ขึ้นบ้านไปแล้วก็ผมขอพี่ๆเพื่อนทุกคนเลยขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปถ้าผมไปทำคลิปที่ไหนผมก็ฝากพี่ๆเพื่อนติดตามกันด้วยนะครับบ๊ายบายครับผมขออนุญาตลาพี่ๆเพื่อนแต่เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ